ไม่ใช่ว่าจะปาง่ายๆนะ มีแต่พ่อค้าปาเข้าคนอื่นปาไม่มีใครเข้าเลย คนอื่นปาไม่เข้า ออฟท้าออฟท้าลองอยู่ครับ ตอนนี้ออฟท้า ออฟลองปลา ออฟปลา ออฟปลาดิ
เอาเลยครับที่ไหนเลย ให้สองดอกไหม
ให้สองอันเลยอ่ะ
จับเหมือนปากกาเข้ามาอีกนี่เลยนี่เลยดันให้แล้วนี่เข้ามาอีกโอเคเข้ามาใกล้ๆเอื้อมมาใกล้ๆสลัดข้อมือนิดเดียวนะ
สะบัดข้อมือนี่
แค่นี้พอเลือกอะไรไม่ได้เบาๆ
ไม่ออฟ
แรงไป
เขาให้อีกอันหนึ่งไม่ใช่เหรอ
ดอกเดียวยี่สิบสามดอกห้าสิบครับดอกละตัวเลย
เดี๋ยวดูเด็กอะ